สวัสดีครับพี่น้อง วันหยุดครับมื้อนี้ มาเฮ็ดหน้าที่พ่อบ้านครับ นี่ครับ หน้าที่ของพ่อบ้านครับ ซักผ้าให้แม่บ้านโอ้ยจั่งแม่นคัก แม่บ้านเฮ็ดงานครับมื้อนี้เฮ็ดโอ เราก็ต้องมาเฮ็ดหน้าที่ของพ่อบ้านครับ ซักผ้าให้แม่บ้าน โอ้ย แม่นแนวอยู่บ่ล่ะ ห้องที่หกเนี่ยแหละครับ บ่ค่อยได้เมี้ยนเฮ็ดแต่งาน เอาละครับ รอซักผ้าก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผู้รับเหมารายใหญ่ก็กำลังมา โอ้ย คือบ่น้อบัดนี้ ตากผ้าแล้วครับ เดี๋ยวไปทอดหมูกินข้าวครับบัดนี้ตำแตงนำครับพี่น้อง นี่ครับหมู แม่บ้านหมักไว้แต่เหิงหมู่นี่ คืออยู่บ่ หึ อืมใช้ได้อยู่เดะล่ะครับกินก็ได้ ทอดครับ คันปล่อยไว้ก็จะเสียถิ่มซื่อ นี่ครับ รอกระทะร้อนครับตั้งน้ำมันเรียบร้อย นี่ลงกระทะเรียบร้อยครับ ขออนุญาตทอดหมูครับพี่น้อง โอ้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เหลืองกำลังน่ากินครับ ฮ้อนๆเนาะ ไคแหน่แต่บ่มีข้าวเหนียวซะแล้ว เหลืองกำลังน่ากินครับ ตักใส่จานครับพี่น้อง มาเทใส่จานครับ นี่ เหลืองตำแตงต่อครับพี่น้อง นี่ครับตำแตงครับพี่น้อง นี่บักแตงหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนี่แหละครับตอนโคโลคลี กินผู้เดียวครับบ่ต้องสวยงามครับ นี่ครับบักพริกตำบ่ต้องแหลกครับ เพราะแตกๆครับ นี่ปลาแดกใส่ไปเลยครับ น้ำ ปลาครับ ปรุงอย่างไหนก็ได้ครับกินผู้เดียว นี่ผงปรุงรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายมันสิเบิดครับ เลย แตงครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ อุ้ยใส่ท่าใดนอบาด เอ้า คืออยู่บ่ อืมเรียบร้อยครับ ยัวครับพี่น้องยัว หนาวครับ บีบน้ำ ใส่ไปถึงเปียกเลยครับ อยู่ผู้เดียวครับ กินคนเดียวครับ ตำยังไงก็ได้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ตำแตงทอดหมู มาครับพี่น้องกินข้าว คลิปนี้ทำนี้กันครับสวัสดีครับ